สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ ต้องก็จะมาแกะ พัสดุนะคะ จะถูกใจไหมเอ่ย ชุดออกกำลังกายนะคะ นี่ สี บานเย็นค่ะทุกคนเป็น2ชิ้นนะคะ2เซต นี่ค่ะสวยมาก ชุดออกกำลังกายค่ะชุดเซตนะคะ ไซส์ L ยืดแบบยืดได้เยอะมากเลยค่ะทุกคน มีซับมาให้ด้วยนะคะสวยมากทุกคน นี่ก็จะเป็นกางเกงนะคะ สวยถูกใจมากเลยค่ะ ไว้ออกกำลังกายนะคะมี2เซตกางเกงกับ เสื้อนะคะ <laughs> ชอบมากทุกคน2ชิ้นนี้ก็อยู่ที่82บาทรวมค่าส่งนะคะซื้อตอนลดราคา สวยมากทุกคน ชุดออกกำลังกาย ยืดแบบยืดได้เยอะมาก โอ้โหผ้านิ่มมากค่ะยืดแบบ แล้วหนาด้วย ผ้าหนามากเนี่ยค่ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมากถูกใจมาก เดี๋ยวถ้าใส่แล้วแบบ สบายตัวหรืออะไรก็ จะซื้อเพิ่มอีกนะคะเป็นสีส้ม สวยมากทุกคนชอบมากเลย สวยมาก 82 บาท คุ้มมากเลยค่ะ